ชุดด้านหลังลงมาบอกยัง รอปิดท้ายเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่เรียนแฟนพันธุ์แท้ตรงนี้ ศิษย์ใหม่ก็คือโยมเอกอะไรพวกนี้ เขารู้คิวเลยนะอย่างที่บอกครับ พวกมึงอธิษฐานกันไปของกูเก็บหมดเลยที่มึงอธิษฐานไว้ จริงไหมครับ
นั่งสบายเลย นั่งสบายดูคนทำบุญอย่างสบายใจ
กู๊ดไหนกู๊ด อ้าวน้อง เลดี้บี น้องบีบีนะครับโอ้โหสวยวันสวยคืนนะครับ น้องบีนี่ก็มาตลอดนะครับ ไม่มาก็ฝากโอนปัจจัยมาทำบุญตลอดนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ
แล้วก็มารอดนะครับมารอดนะฮะ ยินดีอะไรครับมารอดเชิญยิ้มสบายใจนะ
เจ้าหน้าที่เด็กวัดนะครับ ประกาศนะครับเจ้าหน้าที่เด็กวัดทั้งหลาย เตรียมตัวนะครับ พอหลังจากเจ้าหน้าที่เด็กวัดก็เป็นรอบของพระสงฆ์ปิดท้าย แล้วเราก็จะได้ส่งหลวงปู่ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าสู่ต่อไปนะครับ พระคุณเจ้านะครับเดี๋ยวน้องเป็นวาลิเตอร์จะถวายพระสงฆ์นะครับ จะถวายปัจจัยเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับพระคุณเจ้านะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวครับใจเย็น นี่มือปืนไวจังบอกปุ๊บจะยิงปั๊บเลยนะใจเย็นประกาศก็พลาดก่อน อ้าวกลับเลยเหรอ โชคดีนะโยมนะ ได้เสื้อจีวรหรือยังครับ ได้แล้วนะโชคดีครับโชคดีนะครับ กลับไปก็ขอให้มีแต่ความโชคดีนะครับ หลวงปู่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็จะให้พรแค่สองคำ โชคดีโชคดีโชคดี ท่านจะให้อยู่แค่นั้นครับโชคดีนี่ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องแคล้วคลาดไม่ต้องคงกระพัน ท่านบอกว่าโชคดีเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ
ตอนนี้คนที่อยู่ข้างนอกก็ยังมีเยอะเลยร้านกาแฟก็เต็มเลย
ดูครับเรียกมาให้หมดนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ครับที่
เดี๋ยวจะได้รอบ ลูกศิษย์วัด แล้วก็รอบพระสงฆ์ พระสงฆ์จะต้องขอพรจากหลวงปู่เลยครับ ก็เท่าเทียมกันหมดนะครับเพราะว่า หลวงปู่ท่านไม่ลงมาทุกวันครับ ลงมาปีละ1 ครั้งเท่านั้นครับ
ครับอยู่ในร้านกาแฟก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เฮ้ยติ่งที่แดงเล็กๆนี่ลงไปยังอ่ะ ลงไปยังมานั่งนี่ดิ
เพราะว่าคนเยอะครับเขาก็รอในขณะที่รอเขาก็ได้ทานกาแฟ ทานกาแฟก็ได้บุญด้วยทานกาแฟที่วัดไผ่ล้อมส่วนหนึ่งก็ได้บุญด้วยนะครับ
นั่งนี่ก็ได้
หรือไม่ว่าจะซื้อน้ำ วัดไผ่ล้อมมีโรงงานทำน้ำ แต่ ได้บริจาคน้ำ ให้กับวัดวารามต่างๆที่มีงานเช่นมีการสอบบาลี นักธรรมตรีโทเอกหรือประเรียน2 3 4 5 6 7 8 9น้ำดื่ม น้ำดื่มบุญของหลวงพ่อน้ำสมก็ไปทำบุญหลายร้อยลิตรครับแต่ละครั้งแต่ละครั้ง พอเราไปงานของการสอบจะเห็นเลยครับพระสงฆ์ทานน้ำดื่มบุญของวัดไผ่ล้อมครับ
เจ๊ซาซ่าชุดแดงที่ถ่ายอยู่นี่ก็เป็นเพื่อนหลวงพี่สมัยเรียนหนังสือนะครับ แล้วมาพบมาบอกหลวงพี่หลวงพี่จำได้ไหม เรียนอยู่ด้วยกันผมบอกมึงมั่วหรือเปล่าไม่รู้จักมึงเลย เอารูปมาโชว์เรียนสมัยประถมฮะประถม ฮะ
ปฐม
อ้าวรองเดชศักดาเป็นไงบ้างรอง
โอ้ท่าน รองผู้กำกับครับคุณเดช
ตอนนี้อยู่ไหนครับท่านรอง นี่ตรงนี้นี่เข้านี่ก่อน
พันตำรวจโทเดชศักดา
เอาเตะเข้าเลยเตะเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย
แต้มรุ่งเรืองครับ
นี่ก็อยู่กับหลวงปู่มาตั้งแต่ เก่าแก่เลยนะครับเดชศักดาเข้ามา
ตั้งแต่ติดร้อยปีใหม่ๆครับหลวงพ่อ
เดชศักดานี่จนเป็นรองผู้กำกับใช่ไหม
ครับเป็นรองครับ พันตำรวจโทเดชศักดาแต้มรุ่งเรืองรองผู้กำกับปราบปรามสภ.เมืองนครปฐมครับ
ครับ